ทานไปนะคะทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็เป็น เมี่ยงนะคะ เมี่ยงรวมนะคะเรียกว่าเมี่ยงรวมมีทั้งเบอิ่มได้เลยนะทุกคน ห่อนะคะ การใหญ่นะคะทุกคนคำเคี้ยวไม่ไหวต้องแบ่งเดี๋ยวก็กินคำใหญ่ๆเต็มๆคำเต็มๆปากไปเลยนะ โอ้เลยค่ะ ทำเองทานเองอร่อยเองนะคะ ปลาทูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะ นี่ก็มีเป็นผักของเราเองนะ ผักที่ เราปลูกนะคะผักให้ดู นี่นะเขียวจะไม่ไหวเลยนะคำใหญ่นะคะ นี่นะเขียวจะไม่ไหวเลยนะคำใหญ่นะคะ นะคะ หมูสามชั้นเส้นหมี่แล้วก็น้ำจิ้มเหมือนเดิมนะคะ อร่อยจังเลยมาน้ำจิ้มเยอะๆแบบนี้ทุกคน อร่อยมากๆอยากบอกทุกคนว่าถ้าอยู่ใกล้ๆจะชวนมากินเลยนะคะอ้ำนะคะ เดี๋ยวก็กินคำใหญ่ๆเต็มๆคำเต็มๆปากไปเลยนะ โอ้มาน้ำจิ้มเยอะๆแบบนี้ทุกคน อร่อยมากๆอยากบอกทุกคนว่าถ้าอยู่ใกล้ๆจะชวนมากินเลยนะคะอ้ำนะคะ นะ ตำน้ำจิ้มนะจะได้รสหวานมัน ผักของเราก็งามงามงามทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้เลยนะคะทุกคนคุยกันเสียงดังมากๆนะคะ ก็ใช้ผัก ใส่เส้นหมี่ จิ้มค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดของเรา ใส่ถั่วเยอะๆนะคะน้ำจิ้ม นี่ปลาทูนะคะ ใส่ปลาทูไปเยอะๆใส่เส้นหมี่ไปเยอะๆเป็นทั้งของกินเล่นเป็นทั้งอาหารที่กินเดี๋ยวเราทานเบคอนก่อนนะคะ นี่นะปลาทู ตอนนี้เราเอาเบคอนก่อนแล้วกัน ราดด้วยน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาทักทายรับชมส่งกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ ทำเองทานเองอร่อยเองนะคะ นี่นะคะ ปลาทู ตัวใหญ่ๆมันๆราดด้วยน้ำจิ้มเหมือนเดิม เดี๋ยวเราทานเบคอนก่อนนะคะ นี่นะปลาทู ตอนนี้เราเอาเบคอนก่อนแล้วกัน ราดด้วยน้ำไม่ได้เลยนะคะทุกคนคุยกันเสียงดังมากๆนะคะ ก็ใช้ผัก ใส่เส้นหมี่ เลยค่ะ ทำเองทานเองอร่อยเองนะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวเราทานเบคอนก่อนนะคะ นี่นะปลาทู ตอนนี้เราเอาเบคอนก่อนแล้วกัน ราดด้วยน้ำต้น <laughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ใส่น้ำจิ้มไปเยอะๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้เลยนะคะทุกคนคุยกันเสียงดังมากๆนะคะ ก็ใช้ผัก ใส่เส้นหมี่ นี่ค่ะเรามาทานเมี่ยงค่ะ เมี่ยง เราก็จะมีทั้งเบคอน หมูสามชั้น แล้วก็ปลาทูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะ นี่ก็มีเป็นผักของเราเองนะ ผักที่ เราปลูกนะคะผักไฮโดรโปนิกของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือเส้นหมี่นะ คนเยอะนะคะ นี่นะเขียวจะไม่ไหวเลยนะคำใหญ่นะคะ เราทานไปนะคะทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็เป็น เมี่ยงนะคะ เมี่ยงรวมนะคะเรียกว่าเมี่ยงรวม มีทั้งเบคอนหมูสามชั้นปลาทู นี่เราเน้นกินผักนะเพราะว่าผักเราเยอะเราผักเรา มีเยอะนะคะ ปลาทูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะ นี่ก็มีเป็นผักของเราเองนะ ผักที่ เราปลูกนะคะผักไฮโดรโปนิกของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือเส้นหมี่นะ คนเยอะนะคะ คำต่อไปของเราก็จะเป็นปลาทู อันนี้ butterhead นะคะผักที่ถืออยู่นะคะ เบคอนหมูสามชั้นปลาทู นี่เราเน้นกินผักนะเพราะว่าผักเราเยอะเราผักเรา มีเยอะนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาทักทายรับชมส่งกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ นี่ปลาทูนะคะ ใส่ปลาทูไปเยอะๆใส่เส้นหมี่ไปเยอะๆเป็นทั้งของกินเล่นเป็นทั้งอาหารที่กินนะคะ ปลาทู ตัวใหญ่ๆมันๆราดด้วยน้ำจิ้มเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้คนเลยนะคะ วันนี้นะคะ ปลาทู ตัวใหญ่ๆมันๆราดด้วยน้ำจิ้มเหมือนเดิม มาชิมกันเลยค่ะ คำแรกก็เป็นเบคอน ต้องห่อแบบนี้นะคะ คำใหญ่เดี๋ยวก็กินคำใหญ่ๆเต็มๆคำเต็มๆปากไปเลยนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาทักทายรับชมส่งกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนอร่อย อยากบอกทุกคนว่า อร่อยมากๆ ใช้ ขนมถั่วอัดเดี๋ยวเราทานเบคอนก่อนนะคะ นี่นะปลาทู ตอนนี้เราเอาเบคอนก่อนละกัน ราดด้วยน้ำเดี๋ยวเราทานเบคอนก่อนนะคะ นี่นะปลาทู ตอนนี้เราเอาเบคอนก่อนละกัน ราดด้วยน้ำคำต่อไปเราก็อันนี้เป็นฟินเล ผักฟินเลนะคะ เอาอะไรดีล่ะ เอาหมูสามชั้นนะคะอร่อย อยากบอกทุกคนว่า อร่อยมากๆ ใช้ ขนมถั่วอัด มาชิมกันเลยค่ะ คำแรกก็เป็นเบคอน ต้องห่อแบบนี้นะคะ คำใหญ่ ใส่น้ำจิ้มไปเยอะๆแบบนี้นะคะ จิ้มค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดของเรา ใส่ถั่วเยอะๆนะคะน้ำจิ้ม วันนี้เลยจะต้องบรรยายใหม่นะคะ ใช้เสียงสดนะคะ ปลาทู ตัวใหญ่ๆมันๆราดด้วยน้ำจิ้มเหมือนเดิม คน <laughs> ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะไม่ได้เลยนะคะทุกคนคุยกันเสียงดังมากๆนะคะ ก็ใช้ผัก ใส่เส้นหมี่ นะ ตำน้ำจิ้มนะจะได้รสหวานมัน ผักของเราก็งามงามงามทั้งนั้นเลยนะคะ ไฮโดรโปนิกของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือเส้นหมี่นะ คนเยอะนะคะ มาน้ำจิ้มเยอะๆแบบนี้ทุกคน อร่อยมากๆอยากบอกทุกคนว่าถ้าอยู่ใกล้ๆจะชวนมากินเลยนะคะอ้ำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้อิ่มได้เลยนะทุกคน ห่อนะคะ การใหญ่นะคะทุกคนคำเคี้ยวไม่ไหวต้องแบ่งคำต่อไปของเราก็จะเป็นปลาทู อันนี้ butterhead นะคะ ผักที่ถืออยู่นะคะ คำต่อไปของเราก็จะเป็นปลาทู อันนี้ butterhead นะคะ ผักที่ถืออยู่นะคะ นี่ค่ะ เรามาทานเมี่ยงค่ะ เมี่ยง เราก็จะมีทั้งเบคอน หมูสามชั้น แล้วก็อร่อย อยากบอกทุกคนว่า อร่อยมากๆ ใช้ ขนมถั่วอัดนะคะ ปลาทู ตัวใหญ่ๆ มันๆ